ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับคืนนี้ ก็มาเริ่มปฏิบัติ เนื่องในโสดาปัตติมรรค หรือว่าปฏิบัติเพื่อพระโสดาปัตติมรรค การเจริญพระกรรมฐานนี้พระพุทธเจ้ามีความต้องการ ให้ผู้ปฏิบัติทุกท่านเข้าถึงอริยมรรคอริยผล ถ้าเราจะปฏิบัติกันแบบเลื่อนลอย ก็มีความสุขเหมือนกันแต่มีความสุขไม่จริง ที่จะปฏิบัติกันให้ถึงความสุขจริงๆ ก็จะต้องมีจุดใดจุดหนึ่งเป็นเครื่องเข้าถึงจึงจะใช้ได้ ในอันดับแรกนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงต้องการผลอันดับต้น คือพระโสดาปัตติมรรคหรือว่าพระโสดาปัตติผล หรือที่เราเรียกกันว่าพระโสดาบัน ก่อนที่ท่านทั้งหลายจะปรึกษาอยากศึกษาอย่างอื่น ก็โปรดทราบว่าสำหรับพระโสดาบันนี้ ละสังโยชน์ได้3ประการ คือ1สกายทิฏฐิ ตัวนี้มีปัญญาเพียงเล็กน้อย เพียงแค่มีความรู้สึกว่าเราจะต้องตายเท่านั้น เป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต คิดอยู่เสมอว่าความตายเป็นธรรมดาของชีวิต เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงความตายให้พ้นได้ และความตายนี้จะปรากฏขึ้นกับเราเมื่อไรก็ไม่แน่นอนนัก จะชื่อว่าตายเช้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายกลางคืนตายกลางวัน อย่างนี้ก็ไม่มีความแน่นอน เพราะว่าความตายไม่มีนิมิตความตายไม่มีเครื่องหมาย แต่ถึงอะไรก็ดีเราก็ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงให้พ้นจากความตายไปได้ นี่สำหรับข้อว่าสกายทิฏฐิ เห็นว่าร่างกายคือขันธ์ห้าได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ที่เรานิยมเรียกกันว่าร่างกาย พระโสดาบันมีความรู้สึกว่ามีปัญญาเพียงเล็กน้อย รู้แค่ตายเท่านั้น ยังไม่สามารถจะจำแนกแจกแยกร่างกายว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราได้ ความรู้สึกของพระโสดาบันยังมีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเรา ทรัพย์สินทั้งหลายยังเป็นเราเป็นของเรา เป็นอันว่าแต่ถ้าว่ามีความรู้สึกว่าสิ่งทั้งหลายที่เป็นของเรานี้ทั้งหมด เมื่อเราตายแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่เข้ามาสองครอง หรือถ้าว่า เรายังไม่ตาย สักวันหนึ่งข้างหน้ามันก็ต้องสลายตัวไป นี่ในข้อว่าสกายทิฏฐิพระโสดาบันคิดได้เพียงเท่านี้ ยังไม่สามารถจะแยกกายทิ้งไปได้ทันทีทันใด องค์สมเด็จพระจอมไตรจึงกล่าวว่าพระโสดาบันมีปัญญาเล็กน้อย นี่ก็ที่สอง วิจิกิจฉา พระโสดาบันไม่สงสัยในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำว่าคำสั่งก็ได้แก่ศีล คำสอนก็ได้แก่จริยาอันหนึ่งที่เราเรียกกันว่าธรรมะ เป็นความประพฤติดีประพฤติชอบ ศีลพระพุทธเจ้าสั่งให้ละ หมายความว่าละตามสิกขาบทที่กำหนดไว้ให้ คำสอนทรงแนะนำว่าจงทำอย่างนี้จะมีความสุข นี่ทั้งคำสั่งก็ดีทั้งคำสอนก็ดีพระโสดาบันมีความเชื่อมั่นในคุณพระรัตนตรัยคือเชื่อพระพุทธเจ้า ในการเชื่อนี่ก็ใช้ปัญญาพิจารณาก่อนไม่ใช่สักแต่ว่าเชื่อ นี่สำหรับสังโยชน์ข้อที่สาม ศีลปตปรามาสเพราะอาศัยที่พระโสดาบันมีความเคารพในพระพุทธเจ้า มีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระสงฆ์ ด้วยพระพุทธเจ้าทรงแนะนำบรรดาพระสงฆ์ว่าจงนำธรรมะนี้ไปสอน พระสงฆ์ก็ไปสอนพระโสดาบันใช้ปัญญาเล็กน้อยมีความเข้าใจดี จึงยอมรับนับถือคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระชินสีห์ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสมาและพระสงฆ์นำมาแสดง อาศัยมีศรัทธาในรัตนตรัยทั้งสามรายการนี้ พระโสดาบันจึงเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ เป็นอนุว่าพระโสดาบันถ้าเราจะไปพิจารณากันจริงๆก็ไม่เห็นมีอะไรสำคัญ มีสภาวะเหมือนชาวบ้านชั้นดีนั่นเอง นี่เรามากล่าวกันถึงองค์ของพระโสดาบัน ท่านที่เป็นพระโสดาบันจริงๆนะมีอารมณ์ใจคำว่าองค์นี้หมายความอารมณ์ที่ฝังอยู่ในใจ อารมณ์ใจของพระโสดาบันจริงๆก็คือหนึ่งมีความเคารพในพระพุทธเจ้า สองมีความเคารพในพระธรรม สามมีความเคารพในพระสงฆ์ สี่มีศีลห้าบริสุทธิ์ อันนี้ก็ตรงกับพระบาลีที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ตรัสว่าพระโสดาบันกับพระสกิทาคามี เป็นผู้มีอธิศีล สำหรับกิเลสส่วนอื่น ที่เห็นได้ว่าพระโสดาบันยังมีกิเลสทุกอย่างตามที่เรากล่าวกันคือโลภะความโลภหรือราคะความรัก โทสะความโกรธโมหะความหลง แต่ว่ารักก็รักอยากรวยก็อยากรวย โกรธก็โกรธหลงก็หลงแต่ไม่ลืมความตาย คำที่ว่าหลงก็เพราะว่าพระโสดาบัน ยังต้องการความร่ำรวยด้วยสัมมาอาชีวะ พระโสดาบันยังต้องการความสวยสดงดงามต้องการมีคู่ครอง อย่างนางวิสาขามหาอุบาสิกาก็ดี ภรรยาของกุกุตมิตรพราหมณ์ก็ดี ทั้งสองท่านนี้เป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุ7 ปี แต่ในที่สุดท่านก็แต่งงาน มีเครื่องประดับประดาสวยงาม เป็นอันว่ากิเลสที่เราต้องการกันในแก่การครองคู่ระหว่างเพศพระโสดาบันยังมี และก็ยังมีครบถ้วนแต่ว่าอยู่ในขอบเขตของศีล ไม่ทำกาเมสุมิจฉาจาร ไม่ละเมิดความรักของบุคคลอื่น โดยทำให้ผิดประเพณีและกฎหมายของบ้านเมือง และก็เป็นไปตามศีลทุกอย่าง คือรักอยู่ในคู่ตัวผัวเมียตามปกติ นี่ขอบเขตของพระโสดาบันเมียงเท่านี้ นี่ความต้องการรวยด้วยสัมมาชีวะพระโสดาบันยังประกอบอาชีพ แต่ว่าไม่คดไม่โกงไม่ยื้อไม่แย่งใครเท่านั้นหามาได้ไม่จะร่ำรวยแสนจะร่ำรวยก็ได้มาด้วยการบริสุทธิ์ ไม่คดไม่โกงเขา พระโสดาบันยังมีความโกรธ ให้โกรธนะโกรธได้แต่ว่าพระโสดาบันยังไม่ฆ่าใคร เกรงว่าศีลจะขาด พระโสดาบันยังมีความหลงแต่หลงไม่เลยความตาย ยังมีความรู้สึกอยู่ว่าต้องการชีวิต ชีวิตของเรามีอยู่ต้องการทำประโยชน์ให้เกิดขึ้น ยังไงยังไงเราก็ตายแน่การที่จะหลีกเลี่ยงให้พ้นจากความตายไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ เป็นอันว่าถ้าเราพิจารณากันจริงๆ ความเป็นพระโสดาบันนี้รู้สึกว่าไม่ยาก สำหรับในวันนี้ก็จะขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัท ให้พยายามใคร่ครวญถึงความตายเป็นสำคัญ เรื่องความตายนี้ก็ดี การควบคุมอารมณ์จิต ให้ปราศจากความฟุ้งซ่านก็ดี ควรจะทำเป็นปกติ ถ้าวันใดถ้าเราเผลอจากการควบคุมอารมณ์จิต ให้ระงับจากการฟุ้งซ่านก็ดี วันใดถ้าเราเผลอไปลืมนึกถึงความตายก็ดี ก็จงประณามตนเองว่าเรานี่เลวเต็มทีแล้ว เพราะว่าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วสอนตามความเป็นจริง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านทั้งหลายจะพิจารณาเห็นได้ ว่าคนทุกกษัตริย์ทุกอย่างทั้งคนและสัตว์ที่เกิดมาตายให้เราดูเป็นตัวอย่าง ดังนั้นเรื่องความตายนี่ไม่จำเป็นต้องศึกษาละเอียด เห็นกันอยู่แล้วทุกคน แต่ว่าคนส่วนใหญ่ ลืมคิดว่าตัวเองจะตาย เคยไปในงานศพของชาวบ้าน แต่ไม่ได้เคยคิดว่าเราจะเป็นศพอย่างชาวบ้านที่เขาตายกัน นี่เราประมาทกันอย่างนี้องค์สมเด็จพระจินสีจึงได้ทรงแนะนำว่าจงนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ อย่าประมาทในชีวิต คิดว่าเราจะไม่ตายนี่เป็นความคิดผิด เรื่องความนึกถึงการนึกถึงความตายเป็นอารมณ์นี่ เป็นความดีเป็นปัจจัยสำคัญให้เข้าถึงความเป็นพระโสดาบันได้ง่าย จะยกตัวอย่างบุคคลที่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระจอมไตร แล้วก็มีความเคารพในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระจอมไตรหรือว่าพระพุทธเจ้าองค์เดียวกัน นั่นก็คือเปสการีธิดา เปสการีธิดานี่เธออยู่ที่เมืองอารวี วันหนึ่งองค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงเสด็จ ประทับสำราญอิริยาบถอยู่ในพระคันธกุฎีมหาวิหาร ในตอนเช้าองค์สมเด็จพระวิชิตมาร ทรงเสด็จไปแต่พระองค์เดียว ไม่มีใครติดตาม ไปสู่เขตของเมืองอารวี องค์สมเด็จพระชินสีห์ถือตอไม้เป็นธรรมาสน์ที่ประทับ ยับยั้งอยู่ตรงนั้นชาวบ้านได้ฟังข่าวเข้าก็มาเฝ้าพระพุทธเจ้านำภัตตาหารมาถวาย ขณะนั้นเปสการีธิดาคือลูกสาวของนายช่างโหก เปสการีแปลว่าช่างโหกธิดาแปลว่าลูกสาว ทราบข่าวก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้ากับเขาเหมือนกัน เมื่อเข้าไปแล้วถวายแด่อาหารในองค์สมเด็จพระภควันเสร็จ หลังจากนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงเทศ แบบสั้นๆว่าท่านทั้งหลายจงอย่าประมาทในชีวิต เพราะว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง ขอทุกท่านจงคิดไว้เสมอว่าอย่างไรก็ดีเราก็ต้องตายแน่ กำหนดเวลาการตายของเราไม่มีแน่นอนเพราะความตายไม่มีนิมิตเครื่องหมาย ท่านทั้งหลายจงประกอบกรรมแต่ความดีเข้าไว้ แต่ใครสร้างความชั่วตายแล้วจะไปสู่อบายภูมิมีนรกเป็นต้น เกิดมาเป็นคนก็จะมีแต่ความเร่าร้อนมีแต่ความลำบาก แต่บุคคลใดสร้างความดีคิดถึงความตายไม่ประมาทในชีวิตคิดไว้เสมอว่าเราต้องตายแน่ จงอย่าหาเวลาว่าวันพรุ่งนี้หรือเดือนหน้าปีหน้าเดือนโน้นเราจึงจะตาย คิดไว้เสมอว่าวันนี้เราอาจจะตาย แล้วก็สร้างความดีเข้าไว้ความดีจะส่งผลให้ท่านมีความสุขทั้งในปัจจุบันและสัมปรายภพ เมื่อองค์สมเด็จพระนราศพเทศเท่านี้องค์สมเด็จพระมหามุนีก็เสด็จกลับ เวลาที่พระพุทธเจ้ากลับ ปรากฏว่าชาวบ้านก็กลับ บรรดาชาวบ้านทั้งหลายเมื่อพระพุทธเจ้าไปแล้ว เทศที่พระพุทธเจ้าสอนก็ตามพระพุทธเจ้าไปด้วย คือไม่ตามพระพุทธเจ้าไปไม่ตามชาวบ้านไปที่บ้านตามพระพุทธเจ้ากลับวิหารคือชาวบ้านไม่สนใจ แต่ว่าสาวน้อยกลอยใจคือเปสการีธิดา เธอสนใจในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเหตุ ทุกวันทุกคืนเธอนึกถึงวงหน้าขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ ว่ามีดวงหน้าสวยงามคล้ายดวงจันทร์ พระสุรเสียงขององค์สมเด็จพระภควันก็แจ่มใสไพเราะ ลีลาแห่งการแสดงพระธรรมเทศนาก็น่าฟัง เป็นที่ชื่นใจเธอจำไม่ได้เสมอว่าองค์สมเด็จพระบรมศาสดา พระองค์ทรงสอนว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง ท่านทั้งหลายจงอย่าประมาทในชีวิตจงคิดแต่สร้างความดีไว้เสมอ แล้วเธอก็ทำความดีทุกอย่างตามที่บิดามารดาและองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำ การแนะนำในคราวนั้นก็มีศีลห้าเป็นสำคัญ เธอนึกถึงพระพุทธเจ้าทุกวันจัดเป็นมรณะเป็นพุทธานุสติกรรมฐานแบบที่เราภาวนาว่าพุทโธ เธอนึกถึงความตายเป็นอารมณ์จัดเป็นมรณานุสติกรรมฐาน เธอไม่ประมาทในการประกอบกรรมทำกุศล สร้างสิ่งที่เป็นมงคลไว้ตลอดชีวิตชื่อว่ามีจิตเข้าถึงธรรมไม่สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่ออารมณ์จิตของเธอดีอย่างนี้มีอารมณ์ผ่องใส วันทั้งวันนึกถึงความตายแต่ก็ไม่เศร้าหมอง คิดว่าเวลานี้แม่ของเราก็ตายไปแล้วเหลือแต่พ่อ สักวันหนึ่งพ่อก็ดีเราก็ดีก็จะต้องตาย แต่ก่อนที่เราจะตายเราเป็นคนก็ควรจะเป็นคนดี เวลาเป็นผีก็ควรจะเป็นผีดีคือผีที่มีความสุขไม่ใช่ผีในอบายภูมิ เธอคิดอย่างนี้จนเป็นอคตารมณ์ ทุกวันนึกถึงความตายทุกวันนึกถึงวงพักขององค์สมเด็จพระจอมไตร ทุกวันคิดถึงพระสุรเสียงที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัส ขึ้นใจจับใจเป็นเอกคตารมณ์ เวลานั้นวันที่พระพุทธเจ้าทรงเทศครั้งแรกเธอมีอายุได้13 ปี ต่อมาเมื่อเธออายุย่างเข้า16 ปีองค์สมเด็จพระจินสีทรงตรวจอุปนิสัยของสัตว์ในเวลาเช้ามืด เห็นนางตกอยู่ในข่ายพระญาณก็ตกใจ ว่านี่เรื่องอะไรก็ทรงทราบโดยอำนาจพระญาณว่าในตอนสายวันนี้ กุลสตรีคนนี้จะต้องถึงแก่ความตายด้วยอุบัติเหตุ องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์จึงได้พิจารณาว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอ เธอจะมีคติแน่นอนไหม องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงทราบว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอมีคติไม่แน่นอน คำว่าคติแปลว่าการไปแน่นอนหรือไม่แน่นอนก็หมายความว่าถ้าแน่นอนก็ไม่ไปทุกขติ ไม่เกิดเป็นสัตว์นรกไม่เกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ต้องเกิดเป็นคนหรือเป็นเทวดาหรือพรหมปณิพานอย่างนี้ชื่อว่ามีคติแน่นอน องค์สมเด็จพระชินวรจึงได้คิดว่าถ้าเราจะช่วยเธอ เธอจะมีคติแน่นอนไหมก็ทรงทราบว่าถ้าทรงช่วยจะมีคติแน่นอน และพิจารณาต่อไปว่าจะช่วยเธอยังไงจึงจะมีคติแน่นอน องค์สมเด็จพระชินวรก็ทรงทราบว่าถ้าเราถามปัญหาเธอสี่ข้อ เธอตอบเราให้สาธุการรับรองพอจบคาถาสี่ข้อเธอก็จะได้บรรลุพระโสดาบัน การตายคราวนั้นของเธอก็จะไปสู่สวรรค์ชั้นดุสิต เป็นที่อยู่อันเป็นบรมสุข ฉะนั้นในตอนเช้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ชวนใครไปองค์เดียว ไปนั่งอยู่ในที่เดิม หลังจากนั้นแล้วคนมาเฝ้า ขอเล่าลัดๆธิดาของ ลูกสาวของนายช่างหกทำงานเสร็จตัดสินใจมาเฝ้าพระพุทธเจ้าก่อน องค์สมเด็จพระชินวรจึงได้ทรงมองดูหน้าเธอ เมื่อตาสบกัน เธอก็ทราบว่าองค์สมเด็จพระพักวันต้องการให้เข้าไปใกล้ เธอเข้าไปแล้วองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ถามคาถาถามปัญหาสี่ข้อ ว่าเธอมาจากไหนเธอตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะ ถามว่าเธอจะไปไหนเธอตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะ พระองค์ทรงถามว่าเธอไม่ทราบหรือเธอตอบว่าทราบพระเจ้าค่ะ ทรงถามว่าเธอทราบหรือก็ตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะ ปัญหาสี่ข้อนี้ข้อที่หนึ่งที่ถามว่าเธอมาจากไหน นางตอบว่าอาศัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรถามว่าเมื่อก่อนจะเกิดมาแต่ไหนเธอไม่ทราบ ข้อที่สองถามว่าเธอไปไหนเธอตอบว่าตายแล้วไปไหนหม่อมฉันก็ไม่ทราบ ท่านถามว่าไม่ทราบหรือเธอตอบว่าทราบว่ายังไงยังไงก็ตายแน่พระเจ้าค่ะ แล้วท่านพระองค์พระพุทธเจ้าถามว่าเธอทราบหรือเธอก็ตอบว่าไม่ทราบเพราะว่าจะตายเวลาเช้าเวลาสายเวลาบ่ายเวลาเที่ยง ก็ไม่ทราบพระเจ้าค่ะ และไม่ทราบอาการตายยังไงไงก็ตายแน่ พระพุทธเจ้าก็รับรองในสาธุการ เพียงถามเพียงเท่านี้ความมั่นใจของเธอทำให้เธอเป็นพระโสดาบัน แต่ความจริงในตอนต้นนั้นเธอเข้าถึงพระโสดาปัตติมรรคอยู่แล้ว คือหนึ่ง นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ไม่ประมาทในชีวิต ในข้อว่าสกายทิฏฐิเธอเข้าถึงแล้วในเบื้องต้น ข้อที่สองเธอนึกถึงองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ทุกวัน จัดว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐานนึกข้อที่สามองค์นางปฏิบัตินึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระชินวร ทรงสอนไว้เสมอว่าชีวิตไม่ของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงเธอทั้งหลายจงอย่าประมาทในชีวิต ข้อที่สี่ธรรมใดที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรมีศีลห้าเป็นต้น ที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงสอนไว้เธอจำได้ทุกอย่างและปฏิบัติทุกอย่าง อย่างนี้ถ้าจะกล่าวกันไปก็ชื่อว่าเธอเป็นพระโสดาปัตติมรรคแล้ว แต่ว่าอารมณ์จิตยังไม่มั่นคง ต่อมาเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จมาสนับสนุนอีกวาระหนึ่ง เธอมีความมั่นคงในความรู้สึก จิตก็มีความมั่นในคุณพระรัตนตรัย มั่นในความไม่ตายคิดในความตายคิดว่าจะตายเมื่อไหร่ก็เชิญมันตายแน่ มั่นในศีลที่ตนรักษา แล้วก็มีศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระธรรมคำสั่งสอน อย่างนี้ละบรรดาท่านทั้งหลาย องค์สมเด็จพระชินวรกล่าวว่าท่านผู้นั้นเป็นพระโสดาบัน เป็นอันว่าท่านพุทธบริษัททุกท่าน การเวลาที่เราจะแนะนำกันในวันนี้ก็รู้สึกว่าจะหมดเวลาเสียแล้ว เท่าที่พูดมาแล้วนี้ทั้งหมด เป็นปฏิปทาที่เราจะปฏิบัติให้เข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน ท่านทั้งหลายมีความรู้สึกว่ายากไหม ถ้ายากก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำไป ดูตัวอย่างเปสการีธิดาเป็นตัวอย่าง ว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรท่านจึงกล่าวว่าเธอเป็นพระโสดาบัน ย้อนหลังไปสักนิดเธอนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ไม่ประมาทในชีวิต แล้วก็ต่อไปเธอนึกถึงวงพักขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาคือมีความเคารพในพระพุทธเจ้านึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นธรรมดา เป็นเอกคตารมณ์อารมณ์ทรงตัว แล้วเธอก็ปฏิบัติตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอน มีปฏิบัติศีลโดยเคร่งครัดเป็นต้นอย่างนี้องค์สมเด็จพระทศพล ยอมรับนับถือว่าเธอเป็นพระโสดาบัน เข้าใจว่าท่านหลายผู้รับฟังและรับคำสอน คงจะเห็นว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรในตอนนี้เป็นของไม่หนัก และก็จะเป็นของไม่ยากสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัท สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสียแล้วขอบรรดาท่านพุทธบริษัท พยายามทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ ให้จิตใจทรงอารมณ์ตามคำสั่งและคำสอนที่กล่าวมาแล้วตอนต้น จนอวสานชอบใจตรงนั้นไหนทำตรงนั้นให้คงตัว และผลที่ท่านทั้งหลายจะพึงได้นั่นก็คือความเป็นพระโสดาบัน และต่อจากนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน พยายามทรงอารมณ์ว่าตั้งไว้ในความดีตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ เวลาที่ท่านพึงปรารถนา